รถเฮาอันเดออกไปหน่อยนึงอยู่ครับ อ้าว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ไปทำธุระที่ดินแป๊บนึงนะคะ วิวสวยจังพี่น้อง วิวสวย สุดยอดเลย โอ้ คนคือหลายแท้ รถคือหลายแท้ บ่มีหม่องจอดรถเลย จักโมงจักยามแล้วเนาะบัดนี้ จอดหม่องใดเนาะ หม่องจอดรถ นี่ค่ะ ที่ดิน สำนักงานสาขาหนองไผ่ ที่ดินจังหวัดเพชรบูรณ์ ข่อยสิมีหม่องจอดบ่พี่น้อง หม่องนี้ข่อยจอดได้บ่ รถข่อยน้อยอยู่ดอก ได้บ่ล่ะ คือแคบแท้ บ่ได้ดอก แคบโพดพี่น้อง เอาเจาะน้อยเดี๋ยวนะ ได้บ่หึ เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ได้บ่ ได้บ่ ข้างซ้ายข้างขวา โอ้ย แคบโพด บ่เอาแล้วเนาะพี่น้อง แคบเกินไป หาเข้าไปข้างหน้าเพิ่นยุ่มแหม สิยากอีก ถอย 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 ไปจอดหม่องใหม่ หลัง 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 โยกหน้าก่อน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง เลี้ยวรถก่อน หาหม่องจอด ขอบคุณค่ะ โชคดีมีชัยร่ำรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ